สวนไม่มีน้ำเหรอ อ่าปลาลง ถั่วถั่วอ่า
ตัวตัว
ถั่วนี่แซ่บบ่วะ ใส่บ่ได้บ่
ผมมามันแซ่บจริงอ่ะพี่น้องผมชิมเลย
กินไม่ได้แล้วไม่ทางหญิง อืม วัตถุดิบกับใส่ที่ บางคนมันใส่บักนาวหั่นนะครับ <coughs> โอ้อิ่ม
หอมเปรย์
อันนี้เป็นใบมะกรูดซอยแล้วก็ต้นหอมครับใส่ลงไปทีเดียวเลย อันนี้อะไร
หอมเปรย์
หอมปี กินหมดไหมอ่ะ หืม
น่าจะไม่เหลือ
กายาสาชิม
ซื้อง่ายอะดา
น่า เอานี่ครับเรียกง่ายๆครับ อืมเอาช้อนมาชิม
เผ็ดไหมนะได้ผมชิมหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทั้งเข้ากันใจเย็นนี่ครับ ให้ชิมให้ชิมขิงนะครับชิมปลา ฮะ นี่บางมันไปไหนบางมันอยากกินเนี่ย นี่จากซีมาเบิ้งเนี่ย อืม เนาะชิมไหม
ไม่ใช่ครับ
จ๋าว่ารสชาติยังขาดเหรอ